สวัสดีค่ะทุกคน รับพระพร สามร้อยหกสิบห้า วันมาแล้วนะคะ พบกันวันนี้ตรงกับวันอังคารที่สองพฤศจิกายน ในชื่อเรื่องว่าขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่หกได้กล่าวไว้ว่า จงทูลพระเจ้าให้ทรงทราบทุกสิ่งที่พวกท่านขอ พร้อมกับการขอบพระคุณ อาเมน อีกครั้งหนึ่งนะคะ ฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่หก จงทูลพระเจ้าให้ทรงทราบทุกสิ่งที่พวกท่านขอ พร้อมกับการขอบพระคุณ อาเมน อาเมน นะคะ พระเจ้าชอบเวลาที่เราบอกพระองค์ว่าเราอยากได้อะไร แต่พระองค์ก็ชอบเวลาที่เราขอบคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่งที่พระองค์ทำให้เราด้วย เวลาเราคุยกับพระเจ้า บอกพระองค์เลยว่า วันนี้เราทำอะไรไปบ้าง เราติดขัดตรงไหน มีเรื่องอะไรที่ไปได้ดี และเราอยากให้พระองค์ช่วยเรื่องอะไรแต่เราต้องมีเวลาบอกพระองค์ด้วยว่า เรารักทุกอย่างที่ดีที่พระองค์ให้เรามากแค่ไหน อย่างเช่น แสงแดด คุณพ่อคุณแม่และเพื่อนๆ อย่าลืมขอบพระคุณพระองค์นะคะ อย่าลืมขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับทุกอย่างนะคะทุกคน พระเจ้าอยากฟังทุกอย่างที่เราเล่าเมื่อเข้าเฝ้าจงอย่าลืมขอบพระคุณ ขอบคุณพระเจ้านะคะ พระเจ้าต้องการอยากได้ยินเสียงเราพูดคุยกับพระองค์นะคะ เวลานี้เราจะอธิษฐานด้วยกันและขอบคุณพระองค์เจ้าสำหรับเช้าวันใหม่นะคะสำหรับชีวิตและลมหายใจของเรานะคะ ฮาเลลูยา ข้าแต่พระเจ้า ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ขอบพระคุณพระองค์สำหรับเช้าวันนี้ สำหรับสิ่งดีๆ ทุกอย่างที่พระองค์ประทานให้กับลูก ขอบคุณพระองค์สำหรับชีวิตและลมหายใจที่ลูกยังมี เพื่อที่จะสรรเสริญพระองค์ ขอบคุณสำหรับสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงดีขอบคุณพระเจ้าสำหรับการปกป้องคุ้มครองจากโรคภัยทุกอย่าง ขอบคุณพระองค์ สรรเสริญพระองค์ ลูกอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อาเมน ขอบพระคุณพระเจ้านะคะทุกคน อย่าลืมขอบพระคุณพระเจ้านะคะ สำหรับรับพระพร สามร้อยหกสิบห้า วันวันนี้หมดเวลาแล้วเราจะมาฟังกันต่อในวันต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ สวัสดีค่ะ